พี่น้องครับ สำหรับประเด็น ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ มันก็มีผู้สนับสนุนผู้ใหญ่เพิ่นก็อย่างที่ว่าเนาะก็สิมีออกนอกหน้าแน่นะครับได้โพสต์ข้อความ อย่างที่มีสาวปริศนาได้ออกมาเว้าเนาะครับเนาะว่า ดังได้ กระดับได้ สาวน้อย แล้วก็มีผู้สนับสนุนอีกนะครับที่เป็นผู้ชาย ที่มานะครับบ่ฮู้ว่า ไปว่าอีหยังเนาะครับแต่มี FC ได้เข้าไปแชทหาเพิ่นนะครับเพิ่นก็เลยได้โพสต์ข้อความเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง
ฝากบอก FC วงสาวน้อยนะครับ ผมคิดต่างบ่แม่นว่าผมจะผิดเด้อ หัดอยู่ในกรอบ อย่าทักมาด่ามั่ว บ่ได้นะครับ คนเฮาความเห็นต่างมันบ่เหมือนกัน จะแชทมาด่าหรือพยายามโทรมาก็ดี ให้คุณหยุดซะ อย่าคุกคามส่วนตัวคนอื่นหลาย
นี่นะครับ เพิ่นก็คงสิ ได้รับแชทหรือว่ามีคนโทรเข้าไปนะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเข้าไปถาม เรื่องราวบ่แม่นว่าเพิ่นแชทเข้าไปแล้วสิไปคุกคามไปว่าไปด่าเนาะครับเนาะ เฮาก็ต้อง เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสื่อโซเชียลมันรวดเร็ว พอเว้าจั่งใดผลสะท้อนกลับมามันเป็นจั่งใดต้องยอมรับให้ได้ เมื่อเฮาสนับสนุน ในการที่ผู้ใหญ่เพิ่นเว้าแบบนั้น เนาะครับซึ่งหลายคนก็มองว่ามันบ่สมควรสิไปว่าประกาศใส่ไมค์ประกาศใส่หอกระจายข่าว ว่า วงอื่นเล่นได้ ฮอด8โมงหรือว่า9โมงเนาะครับเนาะ แต่ที่นี่สัญญาเพิ่นที่เอาออกมานะ เห็นบ่ครับว่าสัญญาตั้งแต่3ทุ่มฮอดตี 5เพิ่นเล่นไปฮอด6:05 น.นะครับ ซึ่งมันก็เกินเวลาไปเป็นชั่วโมงแล้ว เพิ่นก็ได้บอกนะครับว่าเหตุผลเป็นหยังเพิ่นถึงเลิกเพราะเพิ่นต้องเดินทางไกล 200-300 กิโลนะครับในการไปแสดงครั้งต่อไป ซึ่งมันก็ไกล แล้วมันก็ได้เอามาเปรียบเทียบกัน กับวง มื้อต่อมาว่าเป็นหยังคือเล่นฮอด7โมงเช้าถึง8โมงได้ นั่นเพิ่นก็บอกแล้วครับว่าเพิ่นไปแสดงอยู่ใกล้ๆนี่เพิ่นก็เลยแสดงให้ได้เพิ่นแถมเวลาอยู่แล้วล่ะครับเต้ยล่านั่นช่วงเวลามวนซืน ซึ่ง พ่อ ได้เว้าเปรียบเทียบกันแล้วกลับมาเว้าเรื่องเงินค้ำกำแก้วครับว่าวงนี้เก็บได้เท่านั้นวงนี้เก็บได้เท่านี้เอามาเปรียบเทียบความต่างให้เห็น เนาะครับเนาะแล้วก็มี บางคนบางท่านเด้ครับเพิ่นได้มาโพสต์นะครับบอกว่าหมอลำอย่าสามารถสร้างมาตรฐานที่ผิดๆเล่นเลิกตามสัญญาจ้างเกินเวลานิดหน่อยได้ บ่จำเป็นต้องเอาใจเจ้าภาพขนาดนั้นสัญญาตี 5เล่นถึง8 โมงมันก็เกินไป นี่นะครับบางคนเพิ่นก็ได้เอามาเว้าเนาะครับเนาะเรื่องนี้เรื่องเวลาเป็นประเด็นในครับบาดนี้ สิให้ เอาซ้ำใดก็ซ้ำนั่นบ่ ตามสัญญาเลยแม่นบ่ เนาะครับ ก็ต้อง คุยกันเบิ่งนะครับเอาดีๆเลย มันเฮ็ดได้บ่ขนาดใดเพิ่นนี่แถมให้อยู่แล้วครับเวลานั่นนะ ส่วนเพิ่นสิตั้งเวทีแล้วส่วนเพิ่นสิมามีเสียงมันต้องใช้เวลาเนาะครับเนาะในการที่ แต่ละวง มาทำการแสดงครับ เพิ่นไปแสดงหลายๆหม่องครับก็บ่ค่อยมีปัญหาเด้ เพิ่งเห็นล่ะครับ ผู้นำ ออกมาเว้ามาว่า แล้วก่อนหน้านี้ก็สิมีอีกเด้ครับประเด็นรถแห่นี่ก็แม่นเด้บัดนี้ ก็ได้เว้าเด้ครับว่า โอ้คือกันล่ะครับ คนจ้างบ่ได้เว้าคนเว้าบ่ได้จ้าง เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน เนาะครับเนาะ ถ้าบ่พอใจสิให้ทิปหรือว่าศิลปินร้องบ่ได้ ก็บ่ต้องให้เพิ่นครับ ความคิดเห็นต่างๆนะครับที่เพิ่นเว้าอยู่ซุมื้อนี่ครับในโซเชียลนี่ พอเพิ่นว่ากับยอมรับบ่ได้ เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นครับ เรื่องที่เพิ่นบอกเพิ่นสะท้อนกลับมากับมุมมองคือกันของเพิ่นครับความคิดต่างคือกัน ต่างคนต่างมีความคิดที่บ่คือกัน นั่นแหละครับก็มาเว้ากัน ส่วนการสิเถียงหรือบ่เถียงอันนั้น มันอยู่ที่ ว่าผู้ใดกลุ่มใด มันหลายกว่ากัน การสนับสนุน คอมเมนต์มันมีนะครับ หรือว่า FC อย่างที่เห็นล่ะครับมันหลายบ่คัน มันก็เป็นหลักล้านคนพุ่นเนาะครับ FC สาวน้อยเนี่ยหลายคักเด้ ที่ท่านเฮ็ดมาอยู่ซุมื้อนี่ครับเอามาแสดงอยู่นี่ หมอลำแต่ละคณะนี่ มันก็มี FC เด้อครับมันก็หลาย พอไปโพสต์หรือว่าหยังไปเว้าหยังพอมันเห็นมันก็ต่อๆกันครับ ปากต่อปาก มันก็ไปเรื่อยครับ ทางที่ดีท่านน่ะปิดเฟซดีกว่าครับบ่ซั่น บ่ต้องให้มันเป็นสาธารณะเอาเฉพาะกลุ่มของตัวเจ้าของนะครับที่สนับสนุนนำกันนะครับเว้ากันอยู่หั่น แต่ยอมรับบ่ได้ในสิ่งที่คนเข้าไปดูหรือเข้าไปว่าบ่ได้ ก็ต้อง ปิดการแสดงความคิดเห็น ปิดเลยครับให้คนเห็นเท่านั้นซื่อๆ ท่านยอมรับได้บ่ยอมรับได้ก็เฮ็ดครับ โซเชียล ทุกมื้อนี้ครับ โพสต์อิหยังลงไปแน่มันสามารถเป็นข่าวได้ทั้งนั้นครับ มันเว้ากันได้เบิดครับประเด็นแตกประเด็นออกไป ถ้าคิดว่าท่านเฮ็ดถูกก็ต้องอยู่ในกลุ่มของท่านครับผู้สนับสนุนคือกัน นี่แหละครับเขาเรียกว่าความเห็นต่างก็ต้องยอมรับนะครับเนาะส่วนสิทักไปส่วนตัวหรือบ่ส่วนตัวอันนั้นมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลคือกันครับเฮาบ่สามารถสิไปบอกหรือไปควบคุมเพิ่นได้หรอกครับเพิ่นก็มีสิทธิ์ของเพิ่นสิเว้าหยังก็เป็นเรื่องของเพิ่นแต่เว้าก็อยู่ในกรอบครับของกฎหมายที่บ่สามารถที่ไปฟ้องร้องกันได้ครับต้องอยู่ให้เป็นนะครับโซเชียลอยู่ได้อยู่รอดถ้าเฮ็ดให้มันดังมันก็ดังเฮ็ดให้เสียมันก็เสียอย่างที่บอกครับปลาตัวเดียวมันเหม็นครับของเบิดคนอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนี่ก็หลายนะครับ FC หมอลำสาวน้อยนี่ก็หลายหรือว่าตั้งคณะต่างๆครับเพิ่นน่ะมักหมอลำถึงว่าจังหวัดที่จ้างหมอลำหลายที่สุดนั่นแหละครับว่าแม่นศรีสะเกษล่ะครับคิวหลายที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นอย่าให้มันเสื่อมเสียนะครับเนาะในเรื่องแค่นี้ว่าง่ายๆเรื่องที่บ่เป็นเรื่องดอกแต่ว่าเว้าให้มันเป็นเรื่องได้ก็แสดงว่าบ่ธรรมดาเรื่องพวกนี้ก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาคุยซะครับให้มันจบซะถ้าบ่ซั่นมันสิแฮ่งสิเสียไปเรื่อยจนเพิ่นบอกนะครับว่าเป็นล้านก็บ่ไปแล้วบ่อยากไปเหยียบดอกครับบ่มีผู้ใดอยากไปดอกนี่แหละครับสิ่งที่ท่านเว้ามามันเกิดความเสียหายบ่ครับกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับงานที่ท่านเฮ็ดอยู่นี่แต่ว่าท่านทำให้มันเสียเองต้องยอมรับนะครับความเห็นต่างบ่ผิดครับแต่ว่าสิ่งที่ผิดคือคำเว้าคำจาของท่านเองครับ